หุ้นตัวแรกที่ผมลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ หลังจากที่ผมเล่นหุ้นแบบไม่มีทิศทาง และเริ่มสับสนกับการลงทุน ทำให้ต้องทบทวนตัวเองใหม่ เริ่มมองไปที่พื้นฐานของกิจการมากกว่าราคาหุ้นที่ขึ้นขึ้นลงลง และแล้วผมก็กลับสู่ความเป็นจริงได้สำเร็จ หุ้นตัวที่ทำให้ผมเริ่มคิดถึงคำว่า การลงทุนจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเห็นเพื่อนโชว์พอร์ต ไม่ใช่เพราะราคาหุ้นวิ่งแรง แต่เพราะมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ตลาดหุ้น ไม่ใช่การเล่นสนุกชั่วคราว แต่มันคือสนามที่เต็มไปด้วยความหวัง ความฝัน และความผิดหวังปนอยู่ด้วยกันทั้งหมด หุ้นตัวนั้นคือ บางจาก ในสมัยที่คนยังเรียกติดปากว่าน้ำมันตราเต่า ผมยังจำได้ดี ตอนนั้นราคาหุ้นอยู่แถวๆ 18 บาทต่อหุ้น ข่าวที่ผมตามอ่านเจอคือ บริษัทมีการปรับปรุงกระบวนการกลั่นน้ำมัน ลดต้นทุนต่อบาร์เรลลงได้อีก 0.50 ถึง 1 บาท ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แต่ในเชิงธุรกิจพลังงาน มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะโรงกลั่นที่มีกำลังการผลิตระดับหลายแสนบาร์เรลต่อวัน การลดต้นทุนได้เพียงเล็กน้อย แปลว่ากำไรเพิ่มขึ้นมหาศาล ผมไม่ได้เข้าใจตัวเลขเหล่านี้ทั้งหมดหรอก แต่ผมเชื่อในสัญชาตญาณและความรู้สึกที่ว่า ถ้าธุรกิจสามารถลดต้นทุนได้อย่างถาวร หุ้นต้องดีขึ้นแน่ ๆ ผมจึงตัดสินใจทุ่มเงินซื้อหุ้นบางจากที่ราคา 18 บาท และนี่คือครั้งแรกที่ผมบอกตัวเองว่า นี่ไม่ใช่การพนัน แต่มันคือการลงทุน แต่เรื่องราวไม่ได้สวยงามเหมือนในหนังสือเรียน เพราะหลังจากซื้อแล้ว หุ้นไม่ไปไหนเลย มันนิ่งเหมือนน้ำทะเลที่สงบเงียบ ผมรอแล้วรออีก เปิดหน้าจอเช็คราคาในแต่ละวัน เห็นเขียวบ้าง แดงบ้าง แต่โดยรวมแล้วหุ้นยังวนเวียนอยู่แถวเดิม ความตื่นเต้นแรกเริ่มถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกกังวลและสงสัย หรือว่าเราคิดผิด หรือว่าข่าวที่เราเชื่อมันไม่มีผลจริง ๆ ในใจลึกๆ ผมยังยึดมั่นกับเหตุผลที่ทำให้เข้าซื้อครั้งแรก การลดต้นทุนมันไม่ใช่เรื่องหลอกลวง และธุรกิจน้ำมันก็เป็นธุรกิจใหญ่เกินกว่าจะหายไปกับตา สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ตรงนั้นก็คือ หุ้นไม่ใช่เรื่องของเวลาอาทิตย์หรือเดือน มันคือการรอคอยอย่างอดทน และแล้ววันหนึ่ง หุ้นบางจากเริ่มขยับทีละนิด จาก 18 บาทไป 18.50 แล้วก็ลงมา 18 อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมไม่ขาย ผมอดทนต่อ เพราะบอกตัวเองว่าถ้าธุรกิจยังดีขึ้นอยู่กำไรต้องสะท้อนออกมาที่ราคาหุ้นในสักวันหนึ่ง ผมรอจนกระทั่งหุ้นค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปถึง 20 บาท ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเห็นแสงไฟส่องเข้ามาในอุโมงค์ที่มืดมิด พอราคาทะลุ 21 บาทไปได้ ความตื่นเต้นก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความตื่นเต้นเพราะได้กำไรอย่างเดียว แต่เป็นเพราะผมเริ่มเห็นว่า การลงทุนมันเป็นเรื่องจริง การที่เราเข้าใจธุรกิจอย่างถ่องแท้ แม้เพียงเรื่องเล็กๆ เช่น ต้นทุนการกลั่นต่อบาร์เรล สามารถเปลี่ยนเป็นเงินกำไรในพอร์ตได้ จนสุดท้าย หุ้นขึ้นไปถึง 23 บาท รอบนั้นกำไรที่ผมได้มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือความมั่นใจครั้งแรกที่ตลาดหุ้นมอบให้ผม ผมยังจำความรู้สึกที่กดปุ่มขายได้ชัดเจน ตัวเลขกำไรเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ มันคือเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตการลงทุนตอนนั้น เป็นกำไรก้อนแรกที่ทำให้ผมเชื่อว่า ผมอยู่ถูกทางแล้ว ผมยิ้มกับตัวเอง รู้สึกเหมือนเด็กที่เพิ่งเรียนรู้การขี่จักรยานครั้งแรก แล้วปั่นไปได้ไกลโดยไม่ล้ม สิ่งที่หุ้นบางจากสอนผมไม่ใช่แค่ได้กำไร แต่คือบทเรียนว่า ตลาดหุ้นไม่ได้ตอบสนองเราในทันที ทุกอย่างต้องใช้เวลา ความเข้าใจในธุรกิจและความอดทนคือกุญแจสำคัญ ทุกครั้งที่ผมหันกลับไปมอง ผมจะนึกถึงภาพตัวเองในห้องเล็กๆ ที่นั่งเฝ้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ เห็นกราฟเขียวแดงขึ้นลงวันละนิดละหน่อย แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยพายุอารมณ์ บางวันดีใจ บางวันท้อแท้ และบางวันก็เงียบสงบ เหมือนรอการพิสูจน์โชคชะตา การลงทุนไม่ใช่เรื่องของความโลภหรือความกลัวอย่างเดียว แต่มันคือการต่อสู้กับใจเราเองทั้งหมด ผมเคยคิดว่าหุ้นคือการพนัน แต่วันที่หุ้นบางจากจาก 18 บาทไป 23 บาททำให้ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เลย การพนันคือการโยนเหรียญที่เราไม่รู้ผลลัพธ์ แต่การลงทุนคือการคาดการณ์บนพื้นฐานของความเป็นจริงของธุรกิจ ถ้าเราศึกษามากพอ รู้จักรอคอยมากพอ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็เพิ่มขึ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เวลามีใครถามผมว่าทำไมถึงยังลงทุนในหุ้น ผมมักจะตอบสั้นๆว่า เพราะผมเคยสัมผัสความรู้สึกที่หุ้นบางจากให้ ความรู้สึกที่ว่าความพยายาม ความเข้าใจและความอดทนของเราถูกตอบแทนในที่สุด มันเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ เราใส่ปุ๋ย รดน้ำ แต่กว่าต้นไม้จะโตจนออกผลได้ เราต้องอดทนรอ เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ว่าต้นไม้ที่เราปลูกจะงดงามแค่ไหน การลงทุนก็เช่นกัน เราไม่อาจบังคับตลาดให้ขึ้นหรือลงได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ดี และรอวันที่มันงอกงาม หุ้นบางจากคือบทเรียนแห่งความอดทน บทเรียนที่บอกผมว่า ตลาดหุ้นคือที่ที่จริงจังพอๆกับชีวิตจริง และถ้าเรากล้าพอที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราศึกษา กล้าพอที่จะรอคอย แม้มันจะใช้เวลานานแค่ไหน วันหนึ่ง ผลลัพธ์จะออกดอกออกผลให้เราอย่างแน่นอนที่สุดเลยครับ ข้อคิด อย่าตัดสินว่าการลงทุนของเรา ล้มเหลว ถ้าเรายังไม่ได้พิสูจน์มันจริง ๆ หุ้นทุกตัวมีเวลาที่ดีของมันเอง และมีเวลาที่แย่ของมันเช่นกัน ถ้าเราศึกษาพื้นฐานอย่างรอบคอบ เราจะสามารถหลีกเลี่ยงหุ้นที่แย่ได้ และอยู่กับหุ้นที่ดีเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับเราในที่สุดครับ 100 ล้านแรก นายแว่นลงทุน ฟาร์มหุ้นปันผล อิสรภาพทางการเงิน
ลงทุนยังไงให้มีกินมีใช้ตลอดชีพนะครับ ก็ผมนะคิดวิธีการลงทุนมาเป็นเวลา10กว่าปีนะจน พบวิธีการลงทุนที่จะทำให้มีกินมีใช้ตลอดชีพเลยนะครับ นั่นก็คือการทำฟาร์มหุ้นปันผลนะ ก็แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็ต้องไปติดตามในคลิปต่างๆที่ผมทำไว้นะ หรือจะติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube Channel นะครับ หรือว่าทางเพจนายแว่นลงทุนนะครับ เป็นเทคนิคที่ ผมคิดว่าเราลงทุนแล้วเราสบายใจด้วยนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องมานั่งเครียดนะครับ กับเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่อไปนะครับ แต่ต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนนะ มันไม่ได้ง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราได้เริ่มเนี่ยเราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ
คุณอยากมีอิสรภาพทางการเงินภายใน 10 ปีไหม หนังสือชุดนี้จะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนพฤติกรรม และเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณตลอดไป พบกับอิสรภาพทางการเงินใน 10 ปี หนังสือ4เล่มที่เขียนโดย นายแว่นลงทุน นักลงทุนหุ้นเต็มเวลาที่คนเล่นหุ้นตัวจริงไว้วางใจ และพิเศษ รับฟรีคอร์สเรียน กุญแจลงทุนหุ้น 10 เด้ง ที่ไม่เคยเปิดสอนที่ไหนมาก่อน ราคานี้ 799 เฉพาะรอบนี้เท่านั้น ถ้าคุณอยากให้เงินทำงานแทนคุณ อย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้ คลิกซื้อเลย inbox ไปที่เพจนายแว่นลงทุนตอนนี้
สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมาจำลองฟาร์มหุ้นปันผลให้เห็นกันชัดๆนะครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะ เพราะว่าก็มีเพื่อนเพื่อนถามมานะครับว่า พี่แว่นนะ อยากจะเห็นภาพชัดๆนะครับ ของการทำฟาร์มหุ้นปันผลนะครับ ผมก็ขออนุญาตจำลองมันออกมาชัดๆเลยนะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าการทำฟาร์มหุ้นปันผลที่มันแบบ เดี๋ยวผม จะได้ ดูเห็นง่ายๆหน่อย นะครับ ที่เห็นภาพชัดๆเป็นยังไงนะครับ ก็ เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขของแบบจำลองที่ผมเอามาให้ติดตามนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยอันดับแรกนะก็จะเลือกหุ้นทั้งหมด4ตัว นะเพราะว่าเริ่มต้นด้วยเงิน 100,000 บาทนะอันนี้เป็นเงินตั้งต้นนะครับก็คือ 100,000 นะอันนี้ถือเป็นเงินตั้งต้นนะครับ 100,000 บาทนะครับเริ่มต้นด้วยเงินก้อนนี้ 100,000 บาทนะ แล้วเอาเงิน 100,000 บาทเนี่ยลงมาลงทุนทำฟาร์มหุ้นปันผลนะครับ ซึ่งก็ผมบอกไปก่อนว่า ต้องกันเงินไปส่วนอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นเรามีเงินสัก 200,000 นะเรากัน100,000เอาไปฝากประจำเอาไปซื้อสลาก หรือเอาไปทำอย่างอื่นนะซื้อกองทุนรวมอะไรแล้วแต่เรานะ ลงทุนทองคำอะไรแล้วแต่นะ แล้วกันเงินอีกครึ่งหนึ่งก็พอนะครับมาลองทำฟาร์มหุ้นปันผลนะครับอย่าเอาเงินทั้งหมดมานะ อย่าเอาเงินทั้งหมดมานะแบ่งเงินออกนะครับ 100,000 บาทนะสามารถจะทำให้เราไปได้ไกลแค่ไหนถ้าเราทำฟาร์มหุ้นปันผลนะครับ ก็ผมเริ่มต้นด้วยแบ่งหุ้นเป็น4กลุ่มนะครับเพราะว่าจะได้คน เรียกว่าตัวละ 25,000 พอดีนะ4ตัว100,000พอดีนะครับ หุ้นตัวแรกนะครับที่ผมเลือกก็คือหุ้นธนาคารที่ปันผล 8% นะครับ อันนี้เป็นพืชชนิดแรกที่เราปลูกในฟาร์มนะก็คือหุ้นธนาคารนะครับ ประเภทที่2ที่เราลงทุนก็คือหุ้นโรงพยาบาลนะที่ปันผลประมาณ 5% บอก ราคา5บาทนะปันผลประมาณ 5% บางคนถามทำไมไม่เอาปันผลสูงๆบอกก็ ผมต้องการเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงคำว่า too good to be true นะก็คือมันอาจจะดีเกินไปมันอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นกำไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ย นะก็เลือกเอาที่เรียกว่ามัน reasonable นะครับก็คือมีความเป็นไปได้นะ 5% หาได้นะหุ้นโรงพยาบาลปันผล 5% หาได้ แล้วก็ดู reasonable นะ หุ้นปั๊มน้ำมันนะครับเพราะว่าผมคิดว่ายังไงปั๊มน้ำมันก็ยังมีคนเข้าอยู่นะไปซื้อกาแฟบ้างไปอะไรบ้าง อ่ะให้ปันผล 5% เหมือนกันนะครับส่วนราคานี้เป็นเรื่องสมมุตินะเป็นราคาสมมุติเพื่อที่จะเห็นภาพนะ อ่ะหุ้นยางพารา อันนี้หุ้นยางพาราเนี่ยปันผล 8% นะครับทำไมผมถึงเลือกหุ้นยางพาราเพราะว่าผมต้องการ warp zone <laughs> ผมต้องการหา warp zone นะ เพื่อที่จะ คล้ายๆว่าเผื่อว่า เป็นหุ้นเด้งขึ้นมานะแล้วปันผลดีด้วยแล้วก็หุ้นที่ผมเลือกเนี่ยเป็นหุ้นที่ก็เรียกว่าใช้การ matching นะก็คือโอกาสขาดทุน ต่ำแล้วกันแต่ว่าโอกาสที่กำไรจะเหวี่ยงเนี่ยก็มีอยู่นะกำไรของกิจการจะเหวี่ยงก็มีอยู่แต่ว่าโอกาสขาดทุนต่ำนะไม่ได้บอกว่าไม่มีนะบอกว่าต่ำนะครับ อ่ะนะครับ เริ่มต้นเป็นเงิน 100,000 ถ้าเราเริ่มต้นเท่านี้แบ่งเงินนะครับ ไปลงทุนในหุ้นทุกตัวเลย 4 ตัวนี้เท่านั้นนะครับทำฟาร์มไป นะครับ 8 ปีนะเราปีแรกเนี่ยเราได้ปันผลทั้งหมด นี่ 6,500 บาทจากเงิน 100,000 คิดเป็นประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์ 6% ได้เนาะ 6% กว่านะครับ อันนี้ผม in case ที่เรียกว่า เพื่อนๆไปขอภาษีคืนเรียบร้อย ฉะนั้นได้เงินเต็มนะ ผม in case ตรงนี้ไปละ นะครับ ก็คือเพื่อนๆไปขอภาษีคืนกับ TSD เรียบร้อย ก็จะได้เงินมาเต็มนะ ผมคิดว่าเป็นเงินเต็มนะ 6,500 แล้วก็ผมคิดว่ามันไม่น่าพอนะ ก็เลยอยากจะให้ลอง สะสมเงินเพื่อทำฟาร์มเพิ่ม เพราะว่าเราอาจจะยังทำงานประจำอยู่นะครับ จริงๆส่วนใหญ่ก็คงทำงานประจำอยู่นั่นแหละเนาะ มีน้อยคนที่จะ ไม่ได้มีงานทำแล้วอะไรแล้วนะ เพื่อที่จะ วางแผนอีก 8 ปีข้างหน้านะ อ่ะก็เลยซื้อเพิ่มไปเดือนละ 3,000 นะครับ เดือนละ 3,000 นะ ก็ตกปีละ 36,000 12 3 36 เนาะ รวมแล้วเงินที่เราจะ reinvest นะครับ เงิน reinvest นะครับ เงินที่เราจะ reinvest เข้าไปใหม่เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ 42,500 บาท ปีแรกนะครับ 42,500 นะ 42,500 นะครับ อันนี้จะเป็นเงินที่เรา reinvest นะ ทีนี้ เราก็ ขั้นตอนต่อมาของเราคือเอาเงิน reinvest เนี่ยไปกระจายลงทุน ในหุ้น 4 ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วผมขอ assumption ว่าหุ้น 4 ตัวนี้ราคาไม่ขยับนะ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบซับซ้อน นะ มันจะซับซ้อนมากจนแบบอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะ หรืออาจจะงงไปซะก่อนนะครับ ก็ขออนุญาต เป็นราคาเดิมแล้วกัน เพราะว่าราคาหุ้นบางทีขึ้นขึ้นลงลงมันก็กลับมาที่เดิมแหละเนาะนะครับ ทีนี้พอ reinvest ปุ๊บคราวนี้จำนวนหุ้นมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในปีที่2นะครับ พอจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่ายอดเงินมันก็จะขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นแบบเท่าๆกันเลยนะ เพราะว่าเรา เรียกว่า reinvest นะครับ reinvest ไปนะ ตรงเนี้ยขนาดพอร์ตเนี่ยจะขึ้นจาก 100,000 นะครับ มาเป็น 142,500 ละ 142,500 นะครับ เงินปันผลเนี่ยจะขึ้นจาก 6,500 นะครับ มาเป็น 9,200 จะขึ้นละเงินปันผลขึ้นนะครับ แล้วก็ปันผลต่อเดือนเนี่ยจะขึ้นจาก 541 นะครับ มาเป็น 771 บาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราทำเหมือนเดิมนะ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรา อันนี้ปีที่2เนาะจะได้เห็นชัดๆหน่อย นี่ปีที่2นะครับ เราก็เอา เก็บสะสมกับเอาเงินปันผลทั้งหมดมา reinvest นะครับ ฉะนั้นเงิน reinvest ก้อนที่2ในปีที่2ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น 45,000นะครับ 45,000 แน่นอนว่าตรงนี้เรา assume ว่าเพื่อนๆไปขอ เครดิตภาษีคืนนะครับมาดูปีที่3นะครับปีที่3ปีที่3นะ ปีที่3เนี่ย ก็เรียกว่า ทำเหมือนเดิมนะครับ พอทำเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเอาเงิน reinvest มากระจายซื้อหุ้นนะครับตอนนี้พอร์ตเราจะขึ้นมาเป็น 185,000 นะครับ 185,000 นะครับ แล้วเราจะมีเงิน reinvest เพิ่มขึ้นจากเดิมนะตอนนี้เราจะปันผลปีละ 12,000 นะครับกับพอร์ต 185,000 นะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ลองดูก็ได้นะครับ ประมาณ 6.5% เหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> นะครับ 6.5% นะครับแล้วเราก็ reinvest ไปนะ reinvest ด้วยเงิน 48,000 นะปีที่ 4 เหมือนเดิมเลยนะครับแต่พอร์ตเราจะขึ้นมาเป็น 202,000 นะครับ reinvest ด้วยเงิน 50,000 ปันผลต่อปี 14,787 ปันผลต่อเดือน 1,232 นะครับปีที่ 5พอร์ตจะขึ้นเป็น 207,000 reinvest ไป 53,000 นะครับ 53,000 นะครับ ปันผลเราก็จะขึ้น ปีที่ 6 300,000 ปีที่ 7 350,000 ปีที่ 8 400,000 ครับ นะครับตอนนี้เราจะมีเงิน reinvest อยู่ที่ 60,000 กว่านะครับแล้วก็มีเงินปันผลต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 25,000 ปันผลต่อเดือน 2,000 นะครับก็คือเหมือนกับว่าเราเริ่มต้นด้วยเงิน 100,000 นะครับ พอร์ตขึ้นมาเป็นประมาณ 400,000 ละกันผมขอพูดว่า 400,000 ถ้วนๆกันละกันนะครับพอร์ตขึ้นมาเป็น 400,000 จากเงิน 100,000 ก็คือ เพิ่มขึ้นมา 4 เท่า 4 เท่านะครับลองจินตนาการดูว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยเงินล้าน 1 ล้านนะผ่านไป 8 ปีเนี่ย ก็มีโอกาสผมใช้คำว่า probability คือไม่ได้ชัวร์ 100% นะครับไม่ได้ว่าแน่นอน 100% แล้วก็จะมีโอกาสที่พอร์ตจาก 1 ล้านเป็น 4 ล้านภายใน 8 ปีถ้าเราทำด้วยวิธีนี้ นะครับอันนี้เป็นวิธีปกตินะครับแต่ว่าผมขออนุญาต warp นะ warp zone <laughs> กรณีที่มี warp zone สมมติว่า warp zone มันมาตกอยู่กับหุ้นตัวหนึ่งนะครับก็คือ หุ้นยางพารานะครับหุ้นยางพารานะครับ ปีที่1เนี่ยราคา5บาทนะครับปีที่2เนี่ยเฮ้ยมันขึ้น6ไหม นะครับทีนี้พอร์ตเริ่มโต นะครับ ปีที่3เนี่ยขึ้นสัก8ไหม ผมลองทำนะครับ พอร์ตโตเร็วขึ้นนะครับ ปีที่ 4 เพิ่มขึ้นเป็น 9 ปีที่ 5 เพิ่มขึ้นเป็น 10ตอนนี้ปีที่ 5 เราได้ละ 300,000 ทำไป 5 ปีเอง นะครับ ปีที่ 6 เพิ่มขึ้นเป็น 12นะครับ ปีที่ 7 เพิ่มขึ้นเป็น 13ลองดูนะ ผมลองดูเป็นตัวเลขสมมุตินะ อย่าซีเรียสมากนะ ปีที่ 4 เพิ่มขึ้นเป็น 14ปีที่ 8 เพิ่มขึ้นเป็น 14 เห็นไหมครับ พอร์ตเราจะโตขึ้นมาประมาณ 470,000 นะครับ ในปีที่ 8 นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ปันผลนะครับเราทำไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเรา อย่าลืมว่าราคาหุ้นยางพาราที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วเรา reinvest เข้าไปเนี่ย เราจะได้จำนวนหุ้นที่น้อยลง นี่เพื่อนๆทันเนาะ เข้าใจเนาะ ฉะนั้นจำนวนหุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่เพิ่มเร็วเหมือนอันแรก แต่ว่ามูลค่ามันเพิ่มนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ย เราปกติไม่มี warp zone เนี่ย พอร์ตเราจะขึ้นจาก100,000นะครับ มาเป็น 400,000 โดยประมาณนะ แต่ว่ารอบนี้ถ้ามี warp zone เนี่ย พอร์ตจะขึ้นจาก 400,000 เป็น 470,000 นะครับ 480,000 แล้วกันนะมันใกล้ๆใกล้ๆจะ8ละ 480,000 ขึ้นมาอีก 80,000 ก็คือขึ้นมา 4.8 เท่าโดยประมาณจาก 100,000 นะครับ แต่เราต้องมีเงิน reinvest นะ ถ้าไม่มีเงิน reinvest มันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ตามสูตรนี้นะครับ แล้วปันผลเนี่ย ตรงเนี้ยจะขึ้นมาเป็น 32,000 ก็คือตกต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 2,600 ประมาณ 2,700 บาทนะครับถ้าเราไปขอภาษีเครดิตภาษีคืนเนี่ย เราจะได้ครบเลย นะครับ ปันผลต่อปีอยู่ที่ 32,000นะครับ ผมลองสมมุติอีกนิดนึงนะ <laughs> สมมุติว่าหุ้นโรงพยาบาลขึ้น ผมสมมุติว่า หุ้นโรงพยาบาลขึ้นนะ เอาหุ้นปั๊มน้ำมันดีกว่า หุ้นปั๊มน้ำมันเกิดมันดีขึ้นมาเนาะ เกิดแบบมันมีสถานีชาร์จ มันมีกาแฟที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าคล้ายๆเป็น mini community mall ของ เพราะว่ายังไงคนเราก็ต้องขับรถทางไกลก็ต้องการที่พักใช่ไหม หรือแม้แต่ใกล้ๆตอนเช้าๆก็ต้องหาแหล่งอะไรที่แบบเป็นอาหารเช้าอะไรเงี้ย ยังไงก็ต้องแวะปั๊มนะครับ คงไม่มีใครไปแวะห้างเนาะ มันเสียเวลามากเนาะ แวะปั๊มคุณก็แค่ขับรถเข้าไป แล้วคุณก็ไปเดินหาร้านอาหารที่คุณต้องการ คุณไปหาร้านกาแฟที่คุณจะดื่มนะครับ หรือว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย อนาคตมีรถไฟฟ้าคุณก็อาจจะต้องชาร์จนะครับ สมมุติว่ามัน warp นะ warp เอาผมเอา warp เร็วหน่อย 2 เป็น 5 นะครับ 5 เป็น 10 นะครับ 10 เป็น 15 เดี๋ยวเรามาดูผลเลย 15 เป็น 20 20เป็น25 25เป็น30อันนี้เป็นกรณีขึ้นอย่างเดียวนะแต่จริงๆหุ้นมีขึ้นมีลง30เป็น30แล้วกันสมมติไม่ขึ้นละ นะครับปรากฏว่าพอร์ตเรา กลับลดลง <laughs> นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับลดลงเพราะว่า จำนวนหุ้นที่มันราคาหุ้นที่มันสูงขึ้นนะครับพอราคาหุ้นสูงขึ้นเนี่ย เรียกว่ามันก็จะทำให้จำนวนหุ้นที่เราซื้อได้นะในแต่ละปีมันลดลง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการทำฟาร์มหุ้นปันผลเนี่ย เราก็ไม่อยากให้หุ้นขึ้นมากนักเนาะไม่อยากให้หุ้นขึ้นมากนักนะครับ ไม่อยากให้หุ้นขึ้นเร็วเกินไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะไม่อยากให้หุ้นมันขึ้นเร็วเกินไปนะครับ ผมสรุปเลยแล้วกันนะก็คือผมคิดว่าแต่ก่อนสรุปผมขออนุญาต tie-in หนังสือ4เล่มนี้นะครับ ก็คือ อิสรภาพทางการเงินใน10ปีนะชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ผมเขียนเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เริ่มต้นนะครับวันนี้เพื่ออีก10ปีข้างหน้าเพื่อนๆจะสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ โดยที่ตัวผมเองเนี่ยลงทุนมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วผมลาออกปี 2020 นะครับ ด้วยการที่ว่าผมลงทุนหุ้นเนี่ยแหละถ้าผมไม่เจอหุ้นไทยนะไม่เจอจุดเปลี่ยนที่ผมมาลงทุนหุ้นไทยเนี่ยผมจะไม่มีวันนี้เลยวันนี้ผมก็จะเป็นพนักงานกินเงินเดือน ธรรมดาที่แบบ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคือบางคนเป็นระดับผู้บริหารเป็นรายได้เก่งแต่ว่าผมไม่ใช่ <laughs> ผมเป็นพนักงาน เบสิกพื้นฐานนะครับ แล้วก็ผมอาจจะเหนื่อยตอนนี้ผมอายุ50พอดีนะผมอาจจะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะครับเพราะว่า บ้านก็ต้องผ่อนเราก็ต้องผ่อนนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ผ่อนบ้านไม่ได้ผ่อนรถทุกอย่างซื้อด้วยเงินสดหมดก็สิ่งที่ได้มาเนี่ยผมต้องขอบคุณตลาดหุ้นไทยนะครับฉะนั้นผมจะ ไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีให้กับตลาดหุ้นไทยหรือประเทศไทยแม้แต่นิดเดียวนะ อาจจะพูดในเชิงที่ให้ระวังแต่ว่าจะพูดเรื่องทางแก้ไขด้วยแล้วก็ จะเน้นพูดในสิ่งที่เป็นอนาคตสิ่งที่ดีจะไม่เหมือนกูรูทั่วไปนะครับที่เขาอาจจะ เชิงทำนองข่มขู่นิดนึงนะครับขู่ให้คนกลัวนะครับหรือว่า สื่อที่เขาทำจนเป็นนิสัยนะจนเป็นผู้ส่งต่อข่าวร้ายแบบยอดเยี่ยมที่สุดผมยกนิ้วให้ <laughs> บางสื่อที่ผมเห็นเขาส่งต่อข่าวร้ายจน สุดยอดมากจนฝังรากลึกละในหัวสมองในรอยหยักสมองเขานะครับ ผมเป็นคนที่คิดบวกก็เลยทำให้ผมหลับสบายทุกคืนนะครับ ก็ผมก็เลยเขียนหนังสือชุดนี้เพื่อที่จะ มาทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถอีก10ปีข้างหน้ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเนี่ยสมมุติว่าอย่างในโมเดลจำลองเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นทำเนี่ย100,000มันก็งอกเป็น 400,000 ได้อย่างน้อยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับหนังสือชุดนี้4เล่มนี้นะครับ inbox ไปที่เพจนายแว่นลงทุน799เป็น e-book เป็น e-book เป็น e-book นะครับ799นะบางคนชอบมาถามว่าเป็นหนังสือเล่ม ไหมอะไรไหมไม่ใช่นะครับเป็น e-book นะครับ ก็ โอนเงินมาผมก็จะ ส่งไปทางอีเมลนะแล้วผมจะแถม คอร์สให้1ฟรี1คอร์สคอร์สกุญแจลงทุนหุ้น10เด้งฟรี1คอร์สนะครับ นะโอเคนะครับทีนี้มาดูฟาร์มหุ้นปันผลของเราที่ผมจำลองมานะครับก็ผมสรุปว่าเราสามารถทำให้เงินเรางอกขึ้นมาได้จากฟาร์มหุ้นปันผลนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเงินปันผลนะครับเนี่ยเงินปันผลที่เราได้นะครับ ในแต่ละปีนะครับอย่างเงี้ยสรุปว่าโอเค อ้อโทษทีนะอันนี้พอร์ตเพิ่มขึ้นมาเป็น 900,000 เกือบล้าน <laughs> เกือบล้านนะ เวลามี warp zone เร็วๆเนี่ยนะผมก็ตอนแรกก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ผมทำคลิปสดๆเงี้ยแหละเนาะ ก็ ดูติดตามกันไปนะ เนี่ยขึ้นมา 901,000 นะจาก 100,000 นะครับถ้าเราเจอ warp zone นะครับ ผมก็เจอ warp zone จากการลงทุนนะครับก็คือ ผมเจอหุ้น เขาเรียกว่าอะไรหุ้นเดินเรือนะครับเป็น warp zone นะ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้มันชัดๆหน่อย นะครับเป็น warp zone ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนสถานะได้เลยนะครับ อันเนี้ย 100,000 เป็น 919,813 บาท นะครับจากการที่เราเจอ warp zone หุ้น2ตัวนะครับก็คือหุ้นปั๊มน้ำมันใช่ไหม นะครับ กับหุ้นยางพารานะคือราคาขึ้นเยอะนะครับ ก็คือเวลาลงทุนฟาร์มหุ้นปันผลก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องเผื่อ warp zone ไว้ด้วยนะแล้วตอนนั้นนะเราจะมีเงินปันผลทั้งปีเนี่ย 50,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีเงินปันผลต่อเดือนเนี่ย 4,500 นะก็ผมสรุปว่าทำฟาร์มหุ้นปันผลยังไงก็ดีแล้วกันผมสรุปอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับก็คืออย่างน้อยที่สุดก็คือเราได้ ลงทุนนะครับระยะยาวในหุ้นที่มีเงินปันผลสูง High Dividend นะครับแต่เราต้องเลือกให้ดี นะครับแล้วก็ ถ้าเราเจอ warp zone เนี่ยเราก็มีโอกาสเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม disclaimer ไว้ก็คืออันนี้เป็นแค่แบบจำลองไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ของจริงคุณจะต้องเจอความผันผวนของตลาดหุ้นซึ่งถ้าคุณมองข้ามความผันผวนตลาดหุ้นได้เนี่ยคุณก็จะลงทุนระยะยาวได้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร คุณจะต้องแบ่งเงินนะครับแบ่งเงินอย่าเอาเงินมาทุ่มเทให้กับตลาดหุ้นให้หมดจนหมดนะไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันจะเสียหายแล้วคุณก็จะลำบากทีหลังนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับคงเป็นประโยชน์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือว่าคอมเมนต์ผมอยากให้คอมเมนต์นะ อยากให้ผมทำอะไรยังไงอยากให้คอมเมนต์มานะครับแล้วก็อุดหนุนหนังสือผมได้799นะครับหรือว่าจะสมัครเลี้ยงกาแฟในคลิป YouTube ก็ได้จะมี2 step คือเดือนละ50 บาทนะครับก็จะเป็นคลิปสมาชิกเดือนละ150เนี่ยผมให้หนังสืออีบุ๊กเป็น1เล่มนี่แหละหุ้นหมื่นล้านตัวต่อไป แล้วผมจะมีคลิป special สำหรับสมาชิกกาแฟแก้วใหญ่เดือนละ150ด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้เท่านี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้นะครับสวัสดีครับ